มา มาครับ แจ่วเหนียวข้นๆ นะครับ ได้เพน้อยครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศ สู่ผู้ทุกคนครับ มา มา Hello ladies and gentlemen โอ้ มา มา มาครับผม มื้อนี้จุคือเก่าล่ะครับ พี่น้อง โอ้ ขออนุญาตนะครับ ก่อนอื่นก่อน กระเทียมครับ โอ้ย เนื้อ มา มา ซอสเดียวครับ โอ้โห แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ เนื้อสดดี หิวข้าวครับ มา มาครับ แจ่วเหนียวข้นๆ นะครับ ได้เพน้อยครับมื้อนี้ ไปซาเพเบิด เหลือแต่เพที่เขาแบบคล้ายๆ ผสมน้ำนะครับ เลยบ่เอา เพนี่เหนียวอึ้งตึงเลยครับ สุดๆ เลยครับ โอ้ กินยามใดก็แซ่บคือเก่าครับ ขอโทษขออภัยคนกินดิบนะครับ ยำดีครับเนี่ย โอ้ เนื้อเสือครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย